กว่าครับ
ตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
แปดปีแล้ว
หกหกปีตั้งแต่ปีหกหนึ่งตั้งแต่ปีหกหนึ่งจนถึงปีหกแปดเนี่ยค่ะใช้ตลอด
แปดปี อ๋อครับ ครับ ก็เว้นเว้นการใช้มาปีหนึ่งสรุปสรุปก็คือเจ็ดปีเจ็ดปีสำหรับประสบการณ์แล้วก็ในการใช้นะครับ
เป็นการใช้หนึ่งติดต่อไม่ได้ค่ะ ค่ะ
ใช้หนึ่งขวดต่อน้ำพันลิตรก็ได้ครับ
ค่ะจากปีปีก่อน <coughs> ปีก่อนที่ปีเมื่อปีหกหกเจ็ดปีหกเจ็ดนั้นเอ่อเอ่อเราขาดเราขาดปุ๋ยของของท่านดรกรเพราะว่าติดต่อไม่ได้แล้วปีนี้ปีหกแปดนี่เราติดต่อแล้วมามาใช้ใช้ได้ตลอดจากที่เราได้ปีหกเจ็ดนั้นเราได้แค่หกตันหกตันแต่ปีหกแปดนี่เราได้อันนี้ไม่ไม่ใช่คุยนะครับคือทำเป็นบัญชีออกมาเลยได้ตั้งยี่สิบตันค่ะได้ยี่สิบตันซึ่งได้ผลเกินคาดเราก็เลยต้องติดตามตลอดแล้วก็ใช้มาตลอดจนทุกวันนี้ค่ะ
ปูนี่ได้ยี่สิบตันเนี่ยโอ้โห
รู้สึก
จัดว่า
รู้สึกว่าดีใจมากคาดว่าปีนี้น่า
เกษมครับ วันนี้แนะนำให้ วางตำแหน่งของดอกหรือลูกนะครับเป็นกลุ่มนะครับที่โคนกิ่ง และที่ปลายกิ่งก็ให้มีแค่ลูกเดียวนะครับ จะทำให้ทุเรียนไม่หลุดร่วง แต่ถ้าเราเอาไปไว้เป็นกลุ่มที่ปลายกิ่ง มีลูกเดี่ยวอยู่โคนกิ่งก็จะร่วงภายในแปดสัปดาห์ข้อมูลอ้างอิงจากศูนย์วิจัยพืชสวน จันทบุรีนะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับ ผู้สร้างกับผู้ใช้อาหารนะครับซอสและซิงค์นะครับผู้สร้างก็คือใบนี่แหละนะครับ ในการผลิตอาหารให้คาร์โบไฮเดรต
เรียนปีนี้มีหลายรุ่น ที่กำลังบาน ก็มี ที่เป็นเครือพวงก็มี ที่ขึ้นลุแล้วก็มี
ครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนของ เกษตรกรชื่อกรนะครับ ที่ บ้านนาสารสุราษฎร์ใช้โปรตีนอะมิโน RD สองห้าหนึ่ง มานานแล้วครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับหกขวดแถมสี่ขวดติดต่อเข้ามาด่วนเลยครับ ช่วยให้ลดต้นทุนนะครับ
นานนาน นานต้นนี้ทั้งหมด ต้นที่ ยังไม่แต่งเจ็ดสิบแปดลูก ตอนนี้แต่งมาเหลือสี่สิบสี่สิบห้า ตอนนี้จะเอาลูกอยู่ที่ สามสิบห้าลูก ต้นอย่างเล็ก เป็นปีแล้ว
ยืนยัน ว่าใช้ได้ ผล อย่างแน่นอนทำให้ทุเรียนของท่าน ให้ผลผลิตเต็มที่ สู่ผลผลิตพรีเมียม นะครับ จุลินทรีย์ ในดินก็เพิ่มขึ้น รากก็หายใจได้เยอะขึ้น ใบก็สังเคราะห์แสงได้มีประสิทธิภาพเป็นงานวิจัยของคนไทย ขอแรงสนับสนุนจากเกษตรกรทุกท่านชาวสวนทุกท่าน สนับสนุน คนไทยด้วยกัน เผยแพร่งานเพื่อวันข้างหน้า ถ้า ปุ๋ยยาแพงขึ้น เราจะได้มี ผลิตภัณฑ์ ที่น่าภาคภูมิใจที่เป็นสากล ของเราเอง เป็นความภาคภูมิใจที่ ไม่ต้องพึ่งพาใคร นะครับเพราะมีผู้เชี่ยวชาญ มีโรงงานผลิต มีการควบคุมการผลิต อย่าง พิถีพิถัน จะไดนามิกนะครับเป็น X Bio Dynamic ที่ มีสภาพที่ เป็นของเหลวนี่คือผลงานของโปรตีนอะมิโน RD สองห้าหนึ่ง โทรมานะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง R เล็ก D เล็ก อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง